สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เลื่อนผ่านมารับชมรับฟังคลิปของพี่ปิงปองนะคะ ในช่อง Angel Guide Channel by พี่หมอปิงปองในวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะใช้ ไพ่ Oracle นะคะ เป็นไพ่ที่เราซื้อมานานแล้วแต่ยังไม่เคยได้ใช้นะคะ จะมาเปิดกัน นะคะ ในเรื่องของความรัก นะคะ เพราะว่า อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลความรักนะคะ เป็นเดือนของเทศกาลแห่งความรักนะคะ เดี๋ยวเราให้ พี่ไพ่ช่วยมาบอกเราดีกว่านะคะว่า เขาคนนั้น คนที่คุณกำลังคิดถึงอะค่ะ เขาคิดอย่างไรกับคุณบ้างนะคะค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ คือเขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึง เขาคิดอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นชื่อสำรับว่า Postcard Tarot นะคะ วิวสวยๆนะคะ หวานๆนะคะ เอามาเปิด ในเรื่องของความรักกันค่ะ ค่ะ ทุกคนทำสมาธินะคะทำสมาธิไปพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะนึกถึงเขาคนนั้นไว้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะคะว่า เขาคนนั้น คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะค่ะ คลิปนี้ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์กันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น หยิบไพ่สั้นๆกันเนาะเหมือนเดิม ใบแรกนะคะ ว้าว ใบแรกนะคะ ใบแรกคุณได้ The Lover นะคะเข้ากับเทศกาล วันวาเลนไทน์มากเลยนะคะค่ะ หัวข้อของเราคืออะไรหัวข้อของเราคือเขาคนนั้น คิด เขาคนนั้นเขาคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ค่ะเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะใบแรกออกมาเลยนะคะ The Lover นะคะค่ะไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้แสดงว่าความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ เหมือนตามชื่อพี่ไพ่เลยค่ะ The Lover นะคะแปลว่าถ้าคุณเป็นคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่นะคะเนื้อคู่พรหมลิขิตนะคะจะได้เจอคนที่ อาจจะเป็นเนื้อคู่ ตั้งแต่ในอดีต มาแล้วนะคะ คุณจะได้เจอเขาคนนั้นอย่างแน่นอนค่ะ นะคะซึ่งจะไม่ใช่ความรักแบบธรรมดานะคะจะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกัน นะคะ มองตารู้ใจอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ค่ะ คือเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกัน มองตารู้ใจนะคะ ค่ะสำหรับคนที่โสด คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่เขารักคุณแบบสุดหัวใจ นะคะ เขาจะเข้ามาในเดือนกุมภานะคะสำหรับคนที่โสด แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มันหมายความว่าความรักของคุณจะชื่นมื่นมากขึ้นนะคะ ค่ะ และมีโอกาสว่า จะเข้าอกเข้าใจกันลึกซึ้งมากขึ้น รักกันแน่นแฟ้นมากขึ้น ไปกว่าเดิมอีกนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทดลองคบกับ คนที่คุณเจอนะคะ หรือตัดสินใจ ที่จะเริ่มคบหาใครสักคน ถึงเข้าขั้นอาจจะได้ออกเดททานข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะ โอเค ความรักของคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ค่ะ เริ่มอิจฉาแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ใบแรกออกมา The Lover เลย จะมีใครบ้างเนาะที่เปิดไพ่ใบแรกออกมาเป็น The Lover ในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์เนาะ <laughs> ค่ะ โอเค ใบแรกคุณได้ The Lover นะคะ คุณได้พบเจอเนื้อคู่ เนื้อคู่แน่นอนนะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณ หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณจะยิ่งรักกันมั่นคงแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ ค่ะ ลองเหลือบตาดูนะคะว่า ใครคนที่เข้ามาสำหรับคนโสดนะคะ ลองเหลือบตาดูใครนะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ ใบถัดไปนะคะ ใบถัดไปคุณได้ The Magician ค่ะ ค่ะ ใบถัดไปคุณได้ The Magician หมายความว่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ หัวข้อเรามีอยู่ว่า เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณใช่ไหมคะ เขาคนที่คุณคิดถึงอยู่ แปลว่าเขาคนนั้นนะคะ เป็นคนทั้งเก่ง ฉลาดรอบรู้นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จะเป็นทั้งคนเก่ง คนฉลาด คนรอบรู้ เก่งไปซะทุกด้านนะคะ เขาจะเป็นคนอย่างนั้นเลย ให้มองหาคนที่เก่งฉลาดรอบรู้ นะคะ และเข้าอกเข้าใจคุณแบบสุดๆนะคะ เขาจะรู้เลยว่าคุณ อยากได้อะไร คือเขาจะรู้ใจคุณไปเสียหมดทุกอย่างนะคะ คุณจะเจอคนลักษณะอย่างนั้นเลยนะคะ ค่ะ และสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักของคุณ จะ เข้าอกเข้าใจกันยิ่งขึ้นนะคะ จากที่เคยอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ เขาจะ เข้ามาเข้าอกเข้าใจคุณ รับรู้ความรู้สึกของคุณ และใส่ใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ The Magician นะคะ ใบที่2ค่ะ สุดยอดนะคะเนี่ย และใบที่3 โอเค ในเดือนกุมภาพันธ์ เขาคนนั้น คิดอย่างไรกับคุณนะคะ อันนี้เป็นคลิปความรักนะคะ <laughs> โอเค เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ ใบที่3คุณได้ Temperance ค่ะ ใบที่3คุณได้ Temperance นะคะ Temperance นะคะ หมายถึงการปรับตัว การปรับสมดุล นะคะ การปรับตัว การปรับสมดุลเข้าหากัน แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้สมมุติคนที่ไม่เคยมีแฟนก็มีโอกาสที่จะได้ทดลองคบหากันนะคะ ได้ทดลองออกเดทกันนะคะ ส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีการปรับตัวปรับใจปรึกษาหารือพูดคุยกันนะคะ และเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เป็นใบสรุปนะคะ เราทำคลิปสั้นๆเนาะ จะได้ เป็นเรื่องๆไป วันนี้เป็นเรื่องความรักเนาะ ค่ะ ใบสุดท้ายเป็นใบสรุปนะคะ ใบสรุป ว้าว <laughs> คุณได้ Two of Cups ค่ะ ใบสรุปของคุณในเดือนกุมภา เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ คุณได้ Two of Cups ค่ะ Two of Cups หมายถึงจะมีคนมายื่นหัวใจ มายื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ และคุณก็ยื่นตอบด้วยนะคะ แสดงว่า สำหรับคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ เขาคนนี้แหละค่ะ เป็นคนที่คุณ ถูกใจและจะ สามารถสานต่อให้มีความรักที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเดือนกุมภาที่มองไปทางไหนก็มีแต่สีชมพู นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักที่มองไปทางไหนก็มีแต่สีชมพูเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ในทุกๆเรื่องทุกๆราวนะคะ และสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ เข้ามาในชีวิตนะคะ หล่อเก่งรวยนะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจคุณอย่างที่สุดเข้ามาในชีวิตค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปแห่งความรักสุดยอดมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราเดือนกุมภาเรามาเน้นกันเรื่องคลิปความรักเป็นหลักเนาะ แล้วก็เรื่องงานเป็นรองเนาะสำหรับเดือนกุมภาเนาะ พออ่านคลิปแล้วรู้สึกมันชื่นมื่นหัวใจอย่างไรบอกไม่ถูก <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับผู้ที่เลื่อนเข้ามาฟังคลิปในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ถ้าตรงถ้าใช่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ปิงปองในช่อง Angel Guide Channel by พี่หมอปิงปองด้วยนะคะ ค่ะสามารถติดตามพี่ปิงปองได้นะคะ ในช่องทาง TikTok นะคะ Angel Farm Online นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ ในช่อง Angel Guide Channel by พี่หมอปิงปองนะคะ และใน Facebook นะคะ ใช้ชื่อว่า Angel Guide ค่ะนะคะ ก็ถ้ายังไงก็แวะมาทักทายกันได้ทุกวันนะคะ พี่ปองจะพยายามทำคลิปให้ได้วันละ 1 คลิปนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆเรื่องนะคะ ค่ะ และขอแสดงความยินดีกับเจ้าของคลิปวันนี้ด้วยค่ะ คุณได้เจอเนื้อคู่แน่นอนค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ปองขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ